โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กันในการ Black Powder นะครับผม โดยที่วันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเวอร์ชั่น ของ 0.15.3C นะครับผมโดยที่รอบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการอัปเดตที่น่าจะใหญ่อยู่พอสมควร วันนะครับ ก็คือโดยที่ในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีอัปเดต อยู่ที่เพิ่มซอมบี้ตัวใหม่ Cuirassier เพิ่มไอเทมใหม่ 2 ชิ้น นี่นะครับผม เพิ่มด่านใหม่ นะครับเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก แล้วก็เพิ่ม call out พิเศษใหม่ที่เอาไว้ใช้เรียก Cuirassier นะครับ แล้วก็ call out ใหม่ของสกอตแลนด์นะครับ ก็คือ Scotland Forever นะฮะ ส่วนตัวก็ขอแปะคลิปไว้ให้แล้วกันโอ้โห ขอแปะคลิปเอาไว้ให้ ก็คือเดี๋ยวแปะ แปะคลิปไว้ให้แล้วกันนะครับผม
Préparez les défenses.
โอเค ในส่วนของรอบนี้เนี่ยก็จะมารีวิวไอเทมที่มีชื่อว่าคูลาสนะครับ โดยที่มันก็จะเป็นชุดเกราะ นะครับ ชุดเกราะธรรมดา เลย ในส่วนของ buff เนี่ยก็จะตามนี้ เลยนะครับผม มา ตอนนี้คือผมเตรียมรับศึกเข้ามา เพื่อนอย่าแย่งเหยื่อ
Préparez-vous.
โอ้เพื่อน <coughs> เนอะ โอเค ตอนนี้เรากับบาทหลวงมาช่วยตี เฮ้ย Sapper เองก็ช่วยดูแลแนวของตัวเองด้วย เฮ้ย Sapper โอ้ Sapper เริ่มมีการสร้างแนวอีกชั้นแล้ว <coughs> มา น่าจะถ่วงเวลาได้นานอยู่แล้วเนี่ย3 คน ดูก่อนเนาะ ตัวบุกมาทางโน้นน่าจะยังไม่มีนะตอนนี้ <coughs> นี่ เอาเข้าไป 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 นี่ มา <coughs> รออีกนานเลย เฮ้ย เพื่อน โอ้โห บาทหลวงกูโดน โอ้โห บาทหลวงตายเรียบร้อย ทางนู้นก็ตั้งแนวใกล้เสร็จแล้ว โอ๊ย Sapper มาช่วย ถ้าว่างๆก็มาช่วยหน่อย มา เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆตามไปช่วยเพื่อน แต่ว่าตอนนี้คือเราแบบตกประกับลำบากมาก เป็นยังไง Sapper มาช่วยพอดี Sapper Seaman ระวัง เอาง่ายๆไม่มีจังหวะให้แทง ตอนนี้ Sapper โอ้ Sapper เหลือไว้สร้างส่วนที่เหลือด้วย ไม่ใช่ว่าแค่จะสร้างตรงนั้นไม่เอา ไม่เอา มา ใครมีคบเพลิงจุด ทาง
Ne sonnez pas la cloche. Il faut qu'on se prépare.
มา
Läutet nicht die Glocke. Lasst uns vorbereiten.
โอเค ตอนนี้มา โอเค
Construisez une fortification.
Sapper 2 คน โอเค น่าจะช่วยกันต้านแนวได้นานอยู่ อ๋อโอ้
Restez tranquille, je dois vous soigner.
ขอบคุณมากหมอ เดี๋ยวหมอ
C'est tout ce que j'ai, ça devrait suffire.
มา หมอมาช่วยรักษาให้นะฮะ โอเค หมอ ทำดีมาก ในฉายาที่เป็น หนึ่งในคลาสสำคัญของกองทัพ เฮ้ย โอ้โห แม่งสภาพนี้ ไปกดหลักไปสั่นระฆังตอนนี้เลยได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราให้เวลาเขาเตรียมตัวอีกหน่อย
Restez tranquille.
โอ้โห
Ceci apaisera la douleur, mais pas les brûlures. Soyez prudents.
เตรียมพร้อมแล้ว <coughs> นี่ไงมีการสั่นระฆังแล้ว
Restez tranquille, je dois vous soigner.
<coughs> มาผมเตรียมแล้ว อ๋อ แล้วก็ที่เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งในแพทนี้คือหอกจะสามารถโจมตีได้2ทิศทางนะฮะ ก็คือแทงแบบนี้นะ นี่ทุกคนดูนะ นี่ดูนะ นี่ศัตรูอยู่นี่ แทงนี่ ก็คือจะแทงแบบนี้นั่นเอง แล้วก็แทงปกตินะฮะ ก็คือแทงคล้ายๆดาบปลายปืน แค่นั้นแหละ เฮ้ย คูลาเซีย นั่นคูลาระวังคูลัส มาคูลาเซีย นี่ ฟัน นี่ไง อันนี้คือซอมบี้ตัวใหม่นะฮะ นี่ โอ้โห โอ้โห เพื่อน โอ้โห แหลก โอ้โห โอ้โห มึงจะแทง2ต่อเลยเหรอเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราปาระเบิดไปช่วยก่อน
Prenez soin de vous.
แย่ละแนวเราพังไปหลายชั้นแล้ว นี่แทงมันแทงมันแทงมัน ทำดีมาก เนาะ อันนี้เป็นกังฟูไฟติ้งนะฮะ นี่ เฮ้ยนี่ไงได้เวลาถอยแล้ว นี่ ถอยมา ถอยทับ ต้องเป็นการใช้คำสั่งถอยทับนะฮะ โอเคประตูเปิดแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาไปแล้วครับ มาอยู่แล้วครับที่นี่ เพื่อนแบบกดใช้ชาร์จหมดไป มาถอยมา ทำโอเค โอ้โหเพื่อน โอ้โห สวยเรานี่ก็ติดเชื้อหนักมาก แต่ไม่เป็นไร โอ้โห เย้ อยู่รอดต่ออีกวัน
Few moments later.
โอเคมาตอนนี้ก็อยู่ที่ map เซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะฮะ map ใหม่เฮ้ยเพื่อนไม่ได้ เราจะทิ้งเพื่อนไว้แบบนั้นไม่ได้
Они идут! Помогите нам!
เราก็ช่วยกันแทงช่วยกันแทงช่วยกันแทงนี่โอ้ย บ้าบ้า แทงฉันเฮ้ย ใช้ชาติทหารเราใช้ชาติทหารเต็มขั้นพวก ไม่เป็นไรเพราะว่าเราแบบมันระดับใช้ชาติทหารเต็มขั้น เฮ้ยหมอมาเข้าร่วมการต่อสู้ด้วยเฮ้ย ฝั่งอื่นก็ มี นี่มีคนประจำ station แล้ว มา เดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วย มา กำลังจะฟาดเลยเชีย โอ้โหใครแม่งโดนอะไรอีกวะเนี่ย นี่ไง NPC มาแล้ว มีเพื่อนต้องการบาทหลวงวะ ไหนดูดิ เฮ้ยมีบาทหลวงหนึ่งคนอยู่ในกอง มีบาทหลวงอยู่หนึ่งคนนะในกองอะ แต่ว่า <coughs> เฮ้ยสงคราม มา โอ้โหแหลก แหลกมากโอ้โห
Братья мои, есть множество вещиц.
Plunder ซึ่งค่าเงินในด่านนี้เนี่ยก็คือ plunder นะซึ่งจะ drop จากการฆ่าซอมบี้นั่นแหละครับ มัน drop บ้างไม่ drop บ้างแล้วก็จำนวนการ drop แต่ละครั้งก็ไม่เท่ากัน นะครับเดี๋ยว1บ้างเดี๋ยว2บ้างเดี๋ยว3บ้างเดี๋ยว5บ้าง อังไม่รู้ฮะ แล้วคือบอกเลยใครที่แบบเป็นสายระยะไกลนี่น่าจะลำบาก หน่อยนะ ในส่วนของ มันจะมีค่าหนึ่งที่เรียกว่า Lord Hold Fast นี่ฮะอยู่นี่ฮะ ก็คือจะเป็นค่าที่ทำให้เรา เนี่ยตั้งรับศัตรูครับคือมันจะใช้ ก็ต่อเมื่อถึงสถานการณ์ที่เราแบบต้องการตั้งรับแต่ดาบเนี่ยคือเราจะใช้แค่ตอนแบบตอนเราต้องการบุก นะคือถ้าใช้ตอนเราตั้งรับมันไม่มีผลนะ แล้วคือแบบมันใช้แค่กับหอกเท่านั้น แล้วคือมันใช้ได้แค่กับเฉพาะกับคนที่แบบมันใช้อาวุธหอกเท่านั้นเนี่ยมันไม่สนนะว่าเป็นคลาสไหนอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดใช้หอก เนี่ยมันก็ต้อง มาปกป้องจัตุรัสเฮ้ย ไม่ได้เงินกูโอ้โหเพื่อน โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยครับโดน โอเคนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมีเรื่อง นึงคือก็จะมีเป็นพ่อค้าขายของนี่ นะฮะก็คือคนที่ขี่ขับวากอนนะฮะ มาหาพวกเราเนี่ยคือคนที่ขี่วากอนอยู่เนี่ยเขามีชื่อว่าโฮโบนะฮะซึ่งก็เป็น NPC ประจำเกมนี้นะฮะโอ้โหเพื่อน อย่ารักษาผิดที่ผิดเวลานะ ไม่เป็นไรมีหน่วยคุ้มกัน2คน โอ้โหแล้วเนี่ย barricade ว้าว <laughs> barricade สุดยอดมาก
Не дадим этим дарам пропасть.
นี่นะฮะ สังเกตตรงแชทนะฮะจะมีคำว่าโฮโบขึ้นอยู่นะฮะ โอเคครับเฮ้ยละเนอะ ได้เงินฟรีเลยนะ
Расхититель могил, верно?
แล้วคือแบบมีใครซื้อมาเฮ้ยเหมือนจะมีคนซื้อมา นี่ไง
А вот у меня для вас
เพื่อน คือโคมไฟตามถนนสมัยโบราณ เนี่ยเขาก็ไม่มีไฟฟ้านะฮะใช้น้ำมันตะเกียงเอาครับเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับ บ้างฮะต้องแบบมีคนคอยจุดตามถนน นะสมัยก่อน ตอนนี้คือผมเตรียมแล้ว
Больше не хотите?
โอ้โหอะไรเนี่ย คิดไม่ซื่อนะเนี่ย เตรียมแล้วผมเตรียมแล้ว ศึกใหญ่กำลังจะมาถึง เดี๋ยวรอบนี้มาประจำฝั่งนี้บ้าง เฮ้ยโห ก็มาช้านะ นี่ฟาดฟาด นี่ฟาดวงกว้างนี่ฟาดวง โอ้โห Sapper มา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 เอาไปเอาไปตี มาเข้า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 มาไม่รู้เรื่องไม่รู้เฮ้ยเพื่อน เดี๋ยวโอ้โห ชุลมุนมากฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือชุลมุนมากเอามาเข้ามาเข้ามาเข้ามาไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอุ้ย แย่ละโดนสับอีก เดี๋ยวเราขอให้หมอมันถอยทัพมาก่อนได้ปะ ไม่เป็นไรหมอ โอเค โค แล้วคือแบบ จังหวะเมื่อกี้คือโดนขวานสับนะฮะ คือเราก็ยังไม่กดใช้โฮฟาสนะฮะถ้ายังไม่จำเป็นอ่ะ เออเฮ้ยระวัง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  ระวัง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  แย่ละตัวระเบิดเพื่อนอย่าเพิ่งยิงนะ ถ้ายิงนี่ เฮ้ยเฮ้ย จิ้มจิ้มฉึกฉึกจิ้มจิ้ม ตอนนี้คือแบบ สถานการณ์คือชุลมุนมาก เพราะว่าแบบ เราต้องตั้งรับกับการมาครั้งใหญ่ โอ้โหแล้วคือ เฮ้ย เฮ้ยงั้นเดี๋ยวรอบหน้าเราสั่งของ งั้นเดี๋ยวรอบหน้าเรา คือจากที่เห็นเมื่อกี้คือเหมือนเขาขี่วากอน มาแสดงว่าเขาอ่ะน่าจะแบบเหมือนมีของมาขาย นะฮะเพราะงั้นเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเราก็เตรียมนะฮะเตรียมซื้อของครับ โอ้โหเพื่อนอะไร เพื่อนยังไง runner มา runner โอ้โหตีทันไม่เป็นไรเพื่อนเพื่อนเรามาฉลาดเพื่อนเรามาฉลาดเพื่อนเราฉลาดฉลาด โอ้โหอะไรวะ โอ้โหช่วยไม่ทันเวรละ คือเสือกช่วยไม่ทันอีก โอ้โห งั้นเดี๋ยวรอบนี้เราไปสั่งของ ดีกว่า เห็นมีเพื่อนเขาซื้อเอ้ยชึบ เกือบไม่รอดโอ้โหนี่ก็กะฟาร์มเงินอย่างเดียว ดูก่อนเผื่อเขามา แล้วคือแบบตอนเขามานี่คือเราต้องไม่เอาสะพานชักลงด้วยนะ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาติดอยู่ตรงนั้นไปนะ โอ้โห เฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้ว ถ้าเพื่อนเกิดแสดงว่าเขามา อ่ะฮะ นี่วากอน วากอนสุดเท่เอาเฮ้ยแหลก อ๋อไม่ใช่แหลกมันแค่ช้า นี่ โบโบ ไหนดูซินี่ของอะไร มาขาย นี่มางั้นจะสั่งไว้ก่อนคือเผื่อใครสงสัยนะฮะว่าทำไมเราสั่งของแล้วเราไม่ได้ทันทีล่ะ คือระบบการซื้อของ
Картечь хороша
ใน แมปนี้เนี่ยก็คือ
она вам пригодится.
เราอะแค่สั่งของไว้เฉยส่วนของที่เราสั่งเอาไว้อะเราจะได้อีกทีเวฟหน้านะฮะมันไม่ได้หลอกปิดเงิน เรานะครับผม
Я тащу вам пушку, она мощная.
เขาก็ไปหาของที่เราสั่งไว้เฉยๆ
Но знали бы вы, как сложно мне ее достать.
โอ้โห ลาก ปืนใหญ่มา เฮ้ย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 
Построиться в каре!
โอ้โหแล้วนี่กดผิด มาแทงไปแทงไปแทงไป เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย แล้วคือโหมดโฮเอาเนี่ยก็จะใช้เวลาเล่นประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับเหมือนกับเบเลซิน่า เลย เฮ้ย เข้ามา ไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้โห ก็คือแบบสั่งของเว็บนี้ได้อีกทีเว็บหน้า <laughs> โอ้โห เฮ้ย แย่ละเพื่อนมัน ตาย ไม่ว่า Igniter Igniter โอ้โหพวก มา โอ้โหเวรละ ทัดศัตรูทั้งสองด้านมันมาเกือบทุกทิศทางอ่ะ นี่ นี่ อันนี้นี่ ผมมาโอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงจะฟาร์มตัง เพื่อนคือแบบรวยแล้วมั้ง แม่งฟาร์มขนาดเนี้ย แต่ที่มองยากก็คือ แชมเบอร์ โอ้โห ไม่คิดจะกาย ขอฟาร์มหลอดสักนิดนึงยังดีเพื่อน เดี๋ยวเราหนีไปช่วย โอ้โห ฝั่งโน้นแตก เฮ้ย โล่แตก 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 จังหวะนี้ รอบนี้เราไม่เน้นแรงนะ รอบนี้เราเน้น swing rate นี่ 0.5 0.5 0.5 ออกมา โอ้โห แนวแตกทุกด้าน เฮ้ย เพื่อนมี bandage ขอหน่อย โอ้โห พวก ขอ bandage
Дайте мне вас полатать.
ผมก็เก็บเพิ่มไปอีก เพื่อชุบ
Выдвигаемся! Мирно. Заряжаю канистровый снаряд. Стой.
เดี๋ยว
Я ранен!
เฮ้ย มิสเชียน ถูกเกณฑ์เข้ากองทัพ
Постройте сооружение! Я бы хотел...
โอ้โห บาทหลวง ที่อย่างนี้หลักพร้อมเลย
Нам приготовиться!
กองทัพเนี่ย
Товарищ, вы ранены.
นะ โอเค อ่ะ นี่ แล้วดูนะ คือเว็บเมื่อกี้ผมสั่ง Lamplighter เอาไว้ใช่ไหม นี่ ดูรอบนี้นะ Take supply นี่ มาแล้ว ตอนนี้ เดี๋ยวกะว่าจะเอาไปซื้อ Box of Bandage แต่ว่า Plunder ไม่พอ งั้น เราต้องรีบมาจุด
Я тащу вам пушку, она мощная.
โอ้โห
Но знали бы вы, как сложно.
โมโบ ถ้าจะลากมาขนาด ใช่ไหมฮะ ตอนนี้เราเตรียมแล้วนะฮะ โอ้โห เพื่อน เพื่อน เพื่อนเตรียมเล็งปืนใหญ่ เพื่อนเล็งแล้ว เพื่อนเล็งแล้ว มา แตะ ฮะ โอ้โห แย่ละ โดนกิน EP 2 โอเคทุกคน งั้นเดี๋ยวก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ใครที่ชอบรอบไหนก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ